หืม ไม่กลัวคนอื่นมองไม่ดีเออ คนอื่นนี่ใครคะ มีผลอะไรต่อชีวิตของฉัน ทำไมฉันต้องแคร์ขนาดนั้น อืมคนอื่นนี่หุงข้าวให้ฉันกินเหรอคะ อีโอยมึงมาเลยคอมเมนต์นี่นี่ตายเร็ววันวันไม่ได้ทำการทำงานเพื่อนคอมเมนต์สมัยเนียนเขามั่นใจในตัวเองกันนะ โอ้ทำตัวมันกระดาษทรายเถอะคัดเกลาชีวิตคนอื่นทางทางที่ชีวิตตัวเองก็ยาบ ตายแล้วโอ้ยเออนี่นะ ทำอะไรทุกวันเนี่ยต้องแค่สายตาคนอื่นให้มากแล้วนะชีวิตเรา <laughs> มึงเล่ทำไมยันเจอแต่ละคอมเมนต์เข้าไปคอมเมนต์คุณครูทั้งนั้นเลย จบสั่งสอนแต่ไม่เคยกระทำด้วยตัวเองได้ <laughs> ไอ้จัดไปจริง ไอ้ร้อยเอาไอ้ร้อยมาคอมเมนต์ชีวิตคนอื่นโกนนี่เขาอีทำไอ้ร้อยเขาอีผันปรือกับเรื่องของเขาเขาไม่ได้ไปทำเท้าเขาไม่ได้ไปหนังทำบนชามข้าวแม่เท้าเติน เขาไม่ได้ไปเสือกเขาไม่ได้ไปมั่วบุญรูมูกยาเติน ไอ้มั่วตัวมัดเหลวประเทศไทยมั่วเหลวมั่วตัวมัดเหลวโลกเรา มึงว่าไหมโยยเออ มันทำตัวเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ปกครองเผือนเที่ยมดนี่ ไอ้ไม่ดูชีวิตตัวเองงุ้งก้าวได้กินเองกันมั้งไหมเนาะ ไอ้ได้ต่ำเต้าเรื่องเผือนและชีวิตตัวเองวันวันจัดให้ได้แรงเรื่องเผือนให้ได้คอมเมนต์ให้ได้วิจารณ์เผือนละเมเอ้ยคนคนเหมือนกับศาสตราจารย์ ทำตัวเมเอ้ยมันอาจารย์อืมนี่เส้นจำข้าวมากเกลือกลาลูลาคลัวเคลียก ชีวิตตัวเองก็ไม่ดูปั่นปลื้อมั้งเนอะแต่ว่าเอาตะไอ้ได้ชีวาชีวิตเปือนไว้ก่อนนี่ไอ้ไม่พบกับกูเก๋ๆที่ตัวปันนี้อืมได้พบกับกลวยต่างวี่เลย ใครได้ก็ย้อยมึงวะ <laughs> กูไอ้ต่างเครือวะ <laughs> มึงย้ายต่างเครือเลยโอ้ร้อยจริงย้อยกู <laughs> อืมเราอีตอบกลับดีไหมย้อยหรือว่าเราอีบล็อกไปเลยโอ้ เสียเวลานะบางที่โอ้บางที่มึงชัวร์มะไม่โฉบก็ยังนะเลยไปเที่ยวคอมเมนต์เขาบางคนนี่ไม่โฉบเล่แต่ไปคอมเมนต์เขาไม่ใช่จุดถูไปไปเล่นี่ <laughs> แล้วไม่ชอบการเลือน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 ให้พ้นพ้นไปนี่ไปเที่ยวทำตัวเป็นผู้ปกครองเขาพ่อแม่ก็ยังไม่ว่าเลยเสือก <laughs> เออเก้าอีลงรูปเดียวเก้าอีลงรูปกินข้าวความสุขเขาค่ะไม่ใช่ความทุกข์เติ้น ไฮไม่รวยไรกูเลย มีเพนทั้งแก่ทั้งโอน คอมเมนต์เรอเรอคอมเมนต์เหมือนยกตัวเองอันนะ สูงจานเลยเติ้นขึ้นอยู่หยดโนดโนไปตา